มาแล้วครับผม หลวงพ่อประดิษฐ์ของเฮาครับ จากอำเภอหนองสองห้องมาซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลปทุมครับผม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อประดิษฐ์พร้อมครับ อีพ่ออีแม่จากทางขอนแก่นครับ ทางอำนาจเจริญครับ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด สารคามมาฮ่วม เป็นจังใด ลำบากหลายอยู่บ่เพิ่นว่า มันท่วม ท่วมหมดเลยบ่พ่อ
โอ้ย ยังบ่ได้ลงไปลุ่มได้ยังนี่ ถามลูก
ยังบ่ อยู่สามคนบ่อยู่นี่ สาม เอา เป็นกำลังแรงใจให้เด้อ
อยู่ต่ำพุ้นบ่ อยู่ทางต่ำบ่ บ้าน โอ้ อ๋อ มันมาไวบ่น้ำ น้ำมาไวบ่
ครับ อาจารย์ประดิษฐ์ครับ มาซอยเหลือพี่น้องของบ้านประสบภัยน้ำท่วม
สำคัญเนาะ น้ำเนาะ น้ำเป็นใจสำคัญ
ครับผม กราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อครับ